ข้าจะต้องเป็นเจ้าแห่งยุทธภพ
ข้าเองข้าเอง
ข้า
เดี๋ยวก่อนครับค่าอาหารนี้ใกล้ใจครับ
ท่านนั่นแหละจ่ายค่าอาหาร <laughs>
ตายายสอนหลานมาแล้ว
ข้าหลงเสี่ยวแก้วข้าออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ9 ปี จนวันนี้อายุ 91 ปีแล้วข้าพยายามตามหา นางพญาผมขาวไม่เจอสักทียุทธภพปัตตานี ข้า จะเป็นใหญ่เพียงผู้เดียว
สวัสดีจ้าชาวโชคเฉียวแคมพรุ่งนี้ก็อ้วนเอาติดต้นใหม่ดีไหมอันนี้ มันโม่โม่โยไม่ได้โม่เอาออกเอาออก ลองชูสองนิ้วดีกว่านี้อร่อยสวยนี่ได้เลยได้เลยสวยไหมนะ
ฮ่าฮ่า
อร่อย
ในที่สุดข้าเจอเจ้าแล้วเจ้าคือนางพญาเสริมใช่หรือไม่
ใช่จ้า
ถ้าปะนันเรามาประลองยุทธกันถ้าใครชนะจะได้เป็นเจ้าแห่งยุทธภพ
โอ้ยไม่เอาเอ้ข้าทำไมอารมณ์ตอนนี้ข้าหิวมากเลยแล้วเจ้าล่ะหิวไหมอ่ะ
ข้ากหิวเหมือนกันแหละแต่ข้าไม่ได้พกอาหารติดตัวมาเลย
ไม่ต้องพกมาเลยฮะเพราะข้ายัง LINE MAN ฮีโร่ที่ทำให้การกินทุกอย่างง่ายแค่กระดิกนิ้ว
โอ้ปัตตานีบ้านเรายังกันอยู่
แน่นอนสั่งก็ง่ายมากด้วย จะกินอะไรอ่ะ
เอ๊กินอะไรดีนี่ถ้าปะนัน ก็เอา ส้มตำผัดไทยไก่ย่างข้าวผัดด้วย
อร่อยกระสังปันนี่หมดแอปไปแล้วมึง
เอาพิซซ่าด้วยนะ มื้อนี้ข้าเลี้ยงเอง
ที่ห้านเลี้ยงข้านั่นเพราะสังกับ LINE MAN เขายังโคตรชวนหลดตลอดใช่ไหมล่ะ
แม่ที่รู้ท่าน
ตอนนี้ใช้โค้ดนิวฮีโร่ลด70 บาทไปเลยเมื่อซื้อขั้นต่ำ100 บาทเฉพาะลูกค้าไหมสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะนั่นกดสั่งเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
LINE MAN มาส่งของเลยครับ
โอ้
เอานี่ผัดไทยนี่ก็นี่เค้ก ครับนี่พิซซ่า นี่พิซซ่านี่ส้มตำ อะไรไม่รู้ลายสิงอ่ะไก่ย่างนี่ก๋วยเตี๋ยว
ได้เบียร์เอามาเลย
เอา
มาเอาลงเอาไปไม่ต้องทอนนะเบียร์นะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณตาตาทานยายครับที่ใช้บริการ LINE MAN ครับขอบคุณมากครับ
โชคดีโชคดีนะ
ไปก่อนนะครับ ครับ
บาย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 
มาเรามากินกันเถอะ
ตักให้ข้ามั่งเลย
ได้สิจ้า เรือร้อยไหม
อร่อยแซ่บอีหลี
ว้าว ร้อยนั่นออกนะ
โอเค number one มาข้าเอมแล้วเรามาโชว์กันเลย
ไม่เอาแล้ว ข้าซาบซึ้งใจยิ่งนักที่ทานสั่งอาหารจาก LINE MAN มาให้ข้าได้กิน
แม่เล็กๆน้อยๆนั้น
เพื่อเป็นการตอบแทนข้าก็มอบหัวใจดวงน้อยๆของข้าให้ท่านได้ครอบครอง
เอ้ยขอบคุณมากนะ
รักษาดีๆนะ
รักษาดีอยู่แล้วขอบคุณ LINE MAN ที่สยบความหิวทำให้ยุทธภพนี่สงบสุขและทำให้ข้าได้เจอกับรักแท้
รับสมัคร LINE MAN ไรเดอร์จำนวนมากรายได้ดีมีโบนัสทุกสัปดาห์
ล้อมันก็ชอบใช่ <laughs> เดี๋ยวของเราแต่ใช้จุดนี้สวยอยู่ไหม
สวยนะแม่นางพุ่มขาว